หนูโทรไปบอกไอ้จ๊อบจ๊อบคุณยายบอกคุณยาย
ไปทางยายหวานไหมครับ
จะมา
ว่าน
ไม่มีคน
ยายหวานก็เฮ็ดเวียกอยู่
น้องนอนไม่มีใครตื่นเลยใครจะตื่นไม่มีใครตื่นเลย
เออดีแล้วไม่ต้องมาแย่งของลุง เออ
ไปไหนไม่น้ำหรอกไม่ได้น้ำ
จ้าตัด
สวัสดีครับ วันนี้ทำบุญที่เหมือนชิมน้ำมันนะครับ แล้วก็ใครที่มาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสายป่ายาวไปแล้วก็เอกลักษณ์กันให้ด้วยนะครับ
ล็อกของเยอะ
ของยายอ่ะ ไหนไม่เมากระถม
ก็จะกินเมากระ
ไม่ได้จะกินเอาเชือกมาที่
รู้
หนูหนูก็หยิบกองเสื้อมาไปลูกไป เลือกกันคน
เรื่องไม่ได้
ยายไม่ได้กิน
มา กินมาแจกไง
ยายก็ไปกิน